สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมาแกะพัสดุสาม หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นพัสดุแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันแรกกันก่อนนะคะทุกคน ว่าเราได้อะไรกันบ้างนะคะ ชึบ แกะด้านนี้เลย ทุกคนดีใจมาก อ่านเซอร์ไพรส์หนูทุกคน อ่านเซอร์ไพรส์เราทุกคน โอ้พัสดุไม่มา แกะยากมาก โคตรดีใจทุกคน Oh my gosh นี่คืออะไร เฮ้ย สาหร่าย ที่มาร์กหน้าทุกคน ที่มาร์กหน้า ดีใจมากๆได้ที่มาร์กหน้านะ นี่นะคะ โอ้ดีใจมาก เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน อันนี้กันก่อนนะคะ มาดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ไม่รอช้าแกะเลย โอ้ย รองเท้านักเรียนทุกคน เราได้รองเท้านักเรียน เป็นรองเท้าขาวนะ รองเท้าขาว รองเท้าขาวทุกคน อันนี้เป็นใบนะคะ รองเท้าสีขาว รองเท้าพละนะ เราได้แล้วทุกคน รองเท้าสีขาว เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะคะ มันจะคืออะไรทุกคนดีใจมากเลยอะ พัสดุส่งของ อันนี้คงก็แกะละกัน OMG นี่นะ โคตรดีใจอะครับ แกะด้านข้างกันก่อนนะคะ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะคะ มันคืออะไรอยากรู้อ่ะ เฮ้ย รองเท้าแน่เลย รองเท้านักเรียน รองเท้านักเรียน เราได้รองเท้า อุ้ย เราได้รองเท้านักเรียนแล้วเนาะ รองเท้านักเรียน เราได้รองเท้ากับที่มาร์กหน้า นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ฟิล์มนะคะ ดีใจมากที่เราได้รองเท้ามา เย้ ของเต็มหมดเลยทุกคนดูนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ฟิล์มนะคะ บ๊ายบาย